ในโลกของเครื่องบินขับไล่ที่เคยครองท้องฟ้ามาแล้วหลายยุคหลายสมัย ชื่อของ F สี่ Phantom ไอ ไอ ยังคงเป็นตำนานที่ไม่เสื่อมคลาย และถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นมาหลายสิบปี แต่เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในบางประเทศ รวมถึงประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินขับไล่ F สี่ Phantom ไอ ไอ เริ่มต้นขึ้นในช่วงสงครามเย็นเป็นเครื่องบินที่สหรัฐอเมริกาออกแบบและผลิตโดยบริษัทแมคดอนเนลดักลาส จุดเด่นของมันคือการเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ สอง ที่นั่ง สอง เครื่องยนต์ที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง และทำภารกิจได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการรบกลางอากาศการโจมตีภาคพื้นหรือแม้กระทั่งการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ ในประเทศไทย F สี่ Phantom ไอ ไอ ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกนำมาใช้งานโดยกองทัพอากาศไทยในภารกิจที่หลากหลาย ทั้งการฝึกบินการป้องกันน่านฟ้าไปจนถึงการสนับสนุนภาคพื้นดินในสถานการณ์ต่างๆ แม้ในช่วงเริ่มต้นอาจจะเป็นเพียงการฝึกฝนหรือเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงทางทหารกับประเทศพันธมิตร แต่ไม่นาน F สี่ ก็กลายเป็นขุมพลังหลักในฝูงบินของไทย หลายคนอาจสงสัยว่าในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ยังสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่ คำตอบคือได้แม้ว่าเครื่องบินจะเก่าแต่ด้วยการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง การอัปเกรดระบบต่างๆ รวมถึงความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับภารกิจในยุคใหม่ F สี่ ของไทยจึงยังคงมีความสามารถที่น่าประทับใจ หนึ่งในจุดเด่นของ F สี่ Phantom ไอ ไอ ที่ทำให้มันอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันคือความแข็งแกร่งและโครงสร้างที่ทนทาน เครื่องยนต์ เจ เจ็ดสิบเก้า ที่ติดตั้งในเครื่องบินรุ่นนี้สามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับมัค สองจุดสอง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเครื่องบินในยุคนั้น แม้ในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินที่ใหม่กว่าจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า แต่ F สี่ ก็ยังสามารถรับมือกับภารกิจที่ไม่ต้องการความล้ำสมัยมากเกินไป เช่นการลาดตระเวนหรือการฝึกบิน อีกหนึ่งเหตุผลที่ F สี่ ยังคงถูกใช้งานในไทยคือเรื่องของงบประมาณ การจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ใหม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงมาก และต้องพิจารณาถึงเรื่องการฝึกอบรมบุคลากร การจัดการระบบซ่อมบำรุงรวมถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในเวลาอันสั้น ดังนั้นการใช้งานเครื่องบินที่มีอยู่เดิม พร้อมการอัปเกรดระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และระบบสื่อสารให้ทันสมัยจึงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้ดำเนินการอัปเกรด F สี่ Phantom ไอ ไอ หลายระบบโดยเฉพาะระบบเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น การติดตั้งระบบสื่อสารลิงก์ข้อมูลใหม่ และอุปกรณ์ต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถสื่อสารและร่วมมือกับเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Gripen หรือ เอฟ สิบหก ได้ดียิ่งขึ้น ด้านอาวุธ F สี่ Phantom ไอ ไอ ของไทยได้รับการปรับปรุงให้สามารถใช้อาวุธที่หลากหลายขึ้น รวมถึงจรวดนำวิถี เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม เจ็ด Sparrow และอาวุธอากาศสู่พื้นเช่นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และจรวด เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งบนพื้นดินและในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบหก แม้ว่าเครื่องบิน F สี่ Phantom II ของไทยจะเริ่มมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และอยู่ในช่วงปลายของวงจรชีวิต แต่ก็ยังไม่ถูกปลดประจำการทั้งหมด เพราะยังมีบทบาทในการฝึกบินการทดสอบยุทธวิธีและการสนับสนุนภารกิจเฉพาะด้าน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่ต้องการการปะทะกับศัตรูที่มีเทคโนโลยีสูงมากนัก สิ่งหนึ่งที่ทำให้ F สี่ Phantom II เป็นมากกว่าแค่เครื่องบินรบเก่าๆ คือความภาคภูมิใจของนักบินและช่างเทคนิคไทย เครื่องบินรุ่นนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการบินของไทยในยุคก่อน และยังคงมีค่าทางจิตใจในฐานะหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการฝึกฝนและปฏิบัติภารกิจจริงมายาวนาน ในอนาคตอันใกล้คาดว่า F สี่ Phantom II ของไทยจะค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือเครื่องบินรบยุคที่ ห้า แต่ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงจะบินบนท้องฟ้าของไทย ทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่และบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยไว้อีกบทหนึ่ง ความท้าทายสำคัญขององค์การใช้ F สี่ Phantom II ต่อไปคือเรื่องขององค์การซ่อมบำรุงและชิ้นส่วนอะไหล่ แม้จะมีการสต็อกอะไหล่ไว้มากพอสมควร แต่เมื่อเวลาผ่านไปความยากลำบากในการหาอะไหล่ก็จะเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เทคโนโลยีที่ล้าหลังก็ทำให้เครื่องบินไม่สามารถเข้าร่วมภารกิจบางประเภทที่ต้องการความทันสมัยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม ด้วยทักษะของวิศวกรและทีมซ่อมบำรุงของไทย เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และเมื่อผสมผสานกับการรบรับใช้ในภารกิจที่เหมาะสม ทำให้ F สี่ Phantom II ยังสามารถรับใช้ชาติได้อีกระยะหนึ่ง สุดท้ายนี้การดำรงอยู่ของ F สี่ Phantom II ในกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของยุทธศาสตร์ทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเครื่องบินรบที่เคยเป็นยอดนิยมของโลก ที่ยังคงมีบทบาทในประเทศกำลังพัฒนาอย่างประเทศไทย เป็นตัวอย่างขององค์การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การปรับตัวของระบบอาวุธ และความสามารถของบุคลากรไทยที่สามารถทำให้เครื่องบินอายุกว่า หกสิบ ปียังคงมีชีวิตและยังสามารถบินได้ในท้องฟ้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ F สี่ Phantom II ของไทยจึงไม่ใช่แค่เศษเหล็กที่บินได้ แต่คือมรดกทางยุทธศาสตร์ความภาคภูมิใจและบทเรียนสำคัญในการวางแผนด้านการป้องกันประเทศในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว